สามสองหนึ่งสวัสดีครับอยู่ผม Black Strike นะครับ วันนี้เราจะมา อะไรดี
ใส่เขา
<coughs> จะมา
หนังอยู่
จะมา
จะมาบอกแม่
เราจะมา โอ้ย จะมาหลายอย่างนะอ่ะ
พ่อลูกก็
จะมาดูพี
จะมาเปิดเพลงให้ฟัง
ซี แอพ โสตร์ นะวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า มีใครครับเนี่ย คน ชื่ออะไรครับ
ร้อนมาเลยได้กินเบียร์อยู่
ธัญพรจันทึก
อ่าธัญพรราชจันทึกหรือน้องนะ
พูด
น้องสปาย
ไม่ยังก็จะโดน
น้องสปายใช่ไหมเขาก็ก็จะมาในรายการของพวกเรานะครับอันนี้เราก็ต้องสนุกแน่นอนครับ
กินมะม่วง
แล้วก็ ขอแนะนำคนหนึ่งนะคะเด็กหญิงสิริพรอัมไพบูลย์
อ่าใช่ครับเขากำลังกินมะม่วงฮะต้อง สนุกแน่นอนกินมะม่วง
ว่าไงวะเนี่ย
แล้วก็มีเด็กหญิงชื่อสิริพรอภัยพงษ์ให้ไม่ใช่สิริพร
อ้าวผู้อภัยพงษ์ไง
ราชจันทึกนะ
หาหาแนวกินในวันไหนมีตลาดนัดวันไหน บอก
จ้าดาดาจ้าดาดา จ้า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  หมดจะอัปเดตหมดเลยนะต้องอัปเดตอัปเดตอัปเดตหมดเลยนะ
บอก บอกฝากไว้หลายอย่าง
เอ้ยอัปเดตนะ เราถอนการติดตั้งเขาก็ต้องให้ถอนเขาบอกให้ถอนให้หมดเลยอ่ะ ถอนให้หมดเลยเหรอนะผมจะถอนไอ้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 หำเนี่ยให้หมด เขาเรียกว่า เล็กคินเนอร์โปรนั่งเล่นทุกครั้งอ่ะหาเนี่ย ตะอดตีตูดแม่งเลย ยังคิดถึงเธอเสมอ แม้ว่าเธออยู่แสนไกล ร้องไม่พอนะ ใครว่าร้องพอก็ ส่งเสียงดังเลยนะฮะ
เมื่อวานยังไงเอา
ผมจะหา สิ่งที่น่าเล่นที่สุดนะฮะเกมในนี้อ่ะจะลองดู อะไร Angry Bird วิววิวเหรอมีด้วยเหรอวะ อ่า จะมาดูนี่อ่ะ Hitman Acceleration อยากเล่นมากเลยเกมเนี้ย
นี่เย็น
ถ้าพูดว่าแม่เพลง
ครับ โซ
อันนี้พี่จะ
ลู
วันนี้ใคร
อันนี้น้องออย
ชัน
วันนี้ใคร
เอ้า
วันนี้ใคร คนที่เหลือ
ลบทำมะเขือ
ง่า
อะไรอ่ะ อ๋อ อัปเดตแล้วใช่ปะ
อันนี้แม่เป็นคน
อ่ะอันนี้แหละ Basic Internal นะ เรา How to want that Dream Weaver Company
ได้ยินมาก
คือจัดส่งดี Personal Non Commercial Use
ถ้าถ้าหนูจำไม่ได้ก็
Commercial Commercial คืออะไรอยากกิน Commercial เหรอหรืออยากไป Commercial โอเค อ้าวเหรอ อ๋อห้ามกดห้ามเปลี่ยนก็ได้นะห้ามเปลี่ยนแล้วแต่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วแต่
เป็นที่แจม
นะฮะ จะหา Hitman
พี่หมอเว้ย มันเด็กมาก
อัพ โซลูชั่น
ว่า
ต้องมีแน่นอนนะถ้าในนี้ไม่มีก็ต้องขออภัยนะ
บ้านเป็นไรอ่ะ
ไม่เข้า
มันออกไม่ใช่โปรแกรม ปะ เกมเกมเกม
นี่เราประกาศที่ไหน
ขอ copy ซะหน่อย cut ดีกว่า
ตอนสวยใช่ไหม
cut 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 cut
อืม
เอาลงเอาลงที่เกม
น้องไปอ่ะ น้องไปน่ารัก ไปสวยมาก
อันนี้
เฮ้ย ง่วงนะครับ
หนูไม่ได้เก็บ
ใจ มันไม่ไปอาบให้น้องไม่
ถ้าภาพนี้หนูเก็บไว้
นี่ในภาพนี้ก็ตก
เอ้า
อันนี้พนม อ๋อ ภาพไหนที่มีหนูกับปายไม่ให้
อะไรอ่ะ
แล้ววันไหนไปอัดไปอัดมาให้ก่อนนะ
อาไป อาไปต่อเลยอาไป
ไหนว่างอ่ะเดี๋ยวไปอัดมาให้
อาไปเป็นคนสวย เอ้ยไอ้ไม่เอาเลย
เอาไป
อาไป
ใช่เปล่า
อันนี้น้องไป
เหรอ
ไอ้คนสวยอยู่แล้ว
ตีตูดเลย
ข้าบอกว่าอย่าตีตูด
แบงค์นี่แหละ
ต้องตีตูดใคร
เอา
ตูดน้องปาย
ตุ้ม
ไม่ได้ด้วย
ตุ้ม
แฟลชไดรฟ์มันเข้าเกม
อ้าวเรื่องโอเคครับ
จ้าพาไป
มันเกม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวค่อยจะมาสอนนะคะโอ้โห
แฟลชไดรฟ์มันเก็บเกมนะคะ
เสื้อผ้า
ไม่ได้
มา
โอ้โหถามทำไมก็ต้องไม่รู้นะ
เป๋าตรงกุ้งด้าน
สวัสดีค่ะ อยากไปไหม
ชื่อน้องแล้ว
ฉันยาวพอแล้วจะ
อืม
อยากไปไหม
เลยครับ
อยากไป ว่าลูกไป
เลยครับ
อยากไปเป่าตุงไหม ไม่อยากไปบอกแม่พิม
ตอนนี้ยังเย็น
โอเคพอมาอันนี้มันจะขึ้นแล้วก็ปิดมันไปก่อนนะต้องไม่เป็นไรช่างมัน
อันนี้
อันนี้ไม่เป็น
ปล่อยมันไปต้องต้องบอกไว้ปล่อยมันไป
ตา
ทำอะไร
โอ้ยกอดยายเออปวดเอว ปวดเอวขอนอนกันนะคะปวดเอวปวดหลัง
ไม่ให้
ลูกจะเต้นลูกก็เต้นไป ไม่เป็นไรลูกเต้นไปก่อน
มันนี่แหละ
เก็บมีดเก็บอะไรเดี๋ยวน้องไปเตะ ไม่น่าสลบเลย
ลูก ห้อยเลย แม่เพนแม่เพนตัวนี้ห้อย
ดุย แม่นัด แม่นัดนอนแล้วเหรอ
ยังไม่นอนรักผ้าต่อ
แม่นัดก็ผ้าเอามันไม่ไปตัดเครื่องเหรอนะ
วัน
โหลดได้ยังว่าเอ ไอ ดี เอ็ม เนี่ยฮะ มันก็ไม่ได้อะไรมากนะฮะ
ใจเย็น อะไร ใครกินมาใครกิน ใครกินมะม่วงคนสุดท้ายแฟนหล่อ
โอ้โหหล่อแบบพี่แบ๊กอะนะหล่อแบบโอ๊ตอาสยามอ่ะโอ๊ตอาสยาม
แหละแล้วครับพี่น้องเอ้ย
โอ้เดือนนี้หยุดเยอะเนี่ย
อาไป อาไป
อาเบอาเบ
หนูก็มีแฟนเหมือนกัน
นะชื่ออะไร
อาไป
อาเบ
ใหญ่อาไป
อืม
แฟนหล่อพี่บีแฟนหล่อ
หนูก็แฟนหล่อ
นี่ชิ้นสุดท้าย
นี่ก็ชิ้นสุดท้าย
แฟนหล่อ
น้องไปแล้วสุดท้ายแล้วแฟนหล่อ
น้องมาแฟนหนูแฟนหนูชื่อว่าไตเติ้ล
คนนี้แฟนไม่หล่อคนนี้แฟนคือ อาเบะ
คนนี้แฟนเธอ
วันนี้แฟนเธอเหรอ แล้วจะถ่ายรูปน้าใช่ไหมเดี๋ยววันหลังจะถ่ายคู่ให้ แต่เดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวกันเราถ่ายพี่แบ๊กคู่สไปซ์ เออ
พี่เพียงก็คนหนู
เออ แล้ว
ไปจุด
อุ้ยกระโดดแน่เลย
จ้า อะไร
เสียงดังแล้วไม่รู้นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ทำหนูกับราข้าวหนู
อะไรอ่ะดูก่อน
อะไร
บะยังสอนเต้น อ๋อสอนหมาเต้น
ไหนดูดิ สวนหมาเต้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลูกไม่เหาเหรอ
อย่ามันละโม
อืม
เดี๋ยวดูหมาอย่ามันละโม
อืมภาพมันหมด
อ่ะดู
อืมแค่นั้นเอง
ตลก
อันนี้ใคร อันนี้ลุงแหล่ตาแหล่
อันไข่
ลูกใครเต็มไปหมดแล้ว
มันจะก็จะขึ้น Play Form นะฮะสำหรับคนที่
ไหนไหนไหนตะโบดขี้เมา
ต้องโหลดเหมือนกันผมก็จะขึ้นอย่างนี้นะก็ต้องไม่เป็นไรนะก็ขอให้ทุกท่านปิด
อืมตะโบดขี้เมา
ปิดอย่างดีใจนะแล้วก็ปิดอย่างสบายใจนะครับ อันนี้ผมอัพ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 หำน้อย
อืม
อ๋อน้องคนชื่อน้องสปายใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็อ้าว
อ๋อไอ้ทหาร
เสียง เสียง
ทหารอดนม
แม่แม่
เปิดให้ดู
<laughs> หิวนมมากขนาดนั้นเลยครับคุณบีมเอ๋ย
ไม่ได้คนบีม
ไหน
คนปลายว่ะ
เหรอ
เดี๋ยวมันเงอะเดี๋ยวมันเงอะ
อ้าว
ลุกขึ้น ลุกขึ้นอย่าลุกมา
น้องดูลูกอยู่
โอ้
แกล้งน้องทำไม
เขียวอ่ะ
น้อง ไปแกล้งน้อง น้องดูลูกอยู่
พี่เบมพี่เบมดูนี่
น้องอะนะ
ไหน โตขึ้นมันสวย
แม่เพหนูจะขึ้นปหนึ่งละ
ไหนอันไหน
แม่เพหนูจะขึ้นปหนึ่ง
อันนี้ทหารจ้า อันนี้ทอทหาร